จมฮ้อนเด้อ
ครับ กราบขอโทษพี่น้องชาวอำเภอชานุมานหลายๆที่มือนี้พามาทรมาน มาตากแดด ชานุมาน สิเว้าว่าโอ้ยซ้ำกูมาทรมานเนาะนี่เนาะ บ่เป็นหยังครับเพราะว่าพวกเฮาฮักประชาธิปไตยพวกเฮาอดทน ผม ให้ทีมงานมาเบิงสถานที่แต่เช้าๆครับ ว่ามื้อเช้ามื้อวานนี่ บรรยากาศจังเสียแล้วมื้ออื่นเป็นบรรยากาศจังไดแต่ว่าก็ดีอยู่ดอกพี่น้องเฮาก็ยังง่ายมองไปหาหลบมุม ได้ยินเบิดสุคนอยู่เนาะครับเนาะ ผมบ่เว้าหลายครับเพราะว่าทั้งท่านสมคิด ทั้งท่านสมหญิง เว้ารายละเอียดไปเบิดแล้ว ผมจะเพิ่มเติม ในสิ่งที่ผมอาสาเข้ามานี่ เป็นหยัง ผมจังอยากมาเป็นผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเคยเป็นสสเราเป็นหยังคือต่ำลงนี่มีคำถามครับ ผมเว้าให้พี่น้องฟังจังซี่ครับว่า นายกทักษิณชินวัตร พ่อเพิ่นเข้ามาในประเทศไทยได้ สิ่งที่เพิ่นเว้าอันแรกคือ เหตุจังไดพี่น้อง สิมีอยู่มีกินมีอยาก ถ้าพี่น้องยังอดอดอยากอยากอยู่นี่ประเทศชาติพัฒนาไปบ่ได้ เหตุจังไดรัฐบาล ส่วนเทิงสิประสานกับรัฐบาลกลางเพื่อนำงบประมาณลงไปสู่รัฐบาลสู่พี่น้องประชาชนให้ได้ รัฐบาลกลางที่พ่อใหญ่ทักษิณเว้าถึงก็คือไผครับคือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พี่น้องสิเห็นว่าพ่อใหญ่ทักษิณเราเดินทางไปเบิดทุกจังหวัด เพื่อไปหาคะแนนให้รัฐบาลกลางรัฐบาลกลางคือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ความต้องการคืออยากให้รัฐบาลกลางคือนายกอบจเป็นพรรคเดียวกันกับนายกใหญ่ เวลามี นโยบายอย่างลงมาเนี่ยสิได้สอดประสานเชื่อมโยงกัน เมื่อวันที่สิบเอ็ด เดือนท่านว่าเพิ่นมาปราศัยให้ ท่าน การกันตินั่นอยู่อุบล เพิ่นเลยเอิ้นผมไปหากับสมหญิง ไปหาอยู่เมืองอุบลครับ เพิ่นถามว่า อำนาจเจริญ สิเอาไผลงนายกอบจ สมหญิงหันมาหาผมว่า สมหญิงว่าควรจะเป็นดนัยค่ะ เล่าก็หันกลับมาทางผมแล้วดนัยจะสู้ไหมล่ะ คันผมที่ตอบว่าบอครับมันที่ตอบเป็นบุคคลเนาะ แล้วดนัยจะสู้ไหมล่ะ สู้ครับ เออถ้าสู้ก็ไปดนัยลงพื้นที่ให้ดนัยนั่นแหละสมัคร นั่นแสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นความสำคัญของผมผมเลยยางตั้งแต่เมื่อนั้นเป็นต้นมาครับจนเกือบขาดปัดหลายคู่เลยเย็น ยางมันบ่ได้ยางหาเพื่อคือเก่าที่ขับบันไปยางทางเมืองกับหัวตะพาน หาอำเภอเฮานี่ขันเจ้ายังหูจักผมเพราะผมลงสอสอสองสมัยยางคักแล้วละ หูจักแล้วแต่ว่าทางอำเภอเมืองคุณเว้าขึ้นย่ามใดนี่ว่าดานายแม่นไผวะ อำเภอหัวตะพานกับดานายแม่นไผวะหูจักผมมีแต่ซุ่มคู่เท่านั้นเพราะผมเป็นครู นอกไทยบ้านบ่จักเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องไปยางอำเภอหัวตะพานกับอำเภอเมืองหลายเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนุมานอย่าเว้าเด้อว่าบ่เห็นหน้าดานายจักเถื่อ มาอยู่ มาหาพี่หาน้องอยู่แต่บ่ได้ไปเบิดสู่เฮือน อำเภอชานุมานคือหนึ่งเดียวในหัวใจของผมคือพี่สมคิดเว้า อำเภอชานุมานนี่เป็นอำเภอเดียวที่ผมได้ที่หนึ่งมาโดยตลอดถ้าลงสมัครตบมือให้พี่น้องชานุมานเนี่ยครับ ผมเว้าเรื่องพื้นบ้านผมอำเภอพะนาผมลงสมัยแรก อำเภอพะนาผมคะแนนอยู่ที่สาม อำเภอชานุมานกับอำเภอเสนางเนี่ยคะแนนผมอยู่ที่หนึ่งพี่น้องบ้านผมบอกวางไหนจากว่าแม่นแล้วเรามีเงินเราไปแจกไปทางอื่นเราไปแจกบ้านเจ้าของว่าท่านโอ้ยกูมาอยากหัวมุดกินแกนตายเลยผมว่า มาถามพี่น้องชานุมานเนี่ยเป็นหยังเขาเจ้าได้ของผมจักบาท เขาเจ้ายังเลือก นี่คือผมฝากความหวังไว้ครับพี่น้องชานุมานว่าคือผู้มีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แท้จริง คือนักรบชายแดน ที่หวังความก้าวหน้าหวังความมั่นคงให้ลูกหลานในชีวิต และอนาคต ผมเชื่อจังสันครับ สิ่งที่ผมสิเว้า มีอยู่สองอย่างเพราะมู่นั้นพี่ประสบเว้าเบิดแล้วพี่สมคิดเว้าแล้วสมหญิงเว้าแล้ว อย่างแรกถ้าผมได้ไปเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่งเดียวของอำนาจเจริญที่มีชายแดนติดแม่น้ำโขงคือ ชานุมาน ผมสิเฮ็ดเศรษฐกิจชานุมานนี่ให้เป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญให้ได้ บ่ยากครับ เศรษฐกิจทุกมือนี่ชานุมานดีกว่าหมู่เบิด ยาง มัน อ้อย นี่ ปลา นี่คือเศรษฐกิจที่ดีครับ แต่ที่สำคัญผมที่เพิ่มคือ ผมจะผลักดันให้เปิดด่านถาวร เพื่อให้เกิดด่านที่มีมาตรฐานที่เป็น สามารถข้ามไปข้ามมาสิเหตุด่านถาวรนี่เกิดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าต่อไปคนชานุมานสิมีสินค้ามาวางขายอยู่ในตลาดนี่ ตลาดเขาเรียกว่าตลาดต่างประเทศเคลื่อนกับตลาดปลอดภาษีเคลื่อนกับมุกนี่ที่เห็นให้มันเกิดขึ้นอยู่นี่ พี่น้องเชื่อผมเด้อ นี่คืออันดับหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าสินค้าจากลาวข้ามมา สินค้าจากเฮ้าข้ามไปลาวคนสิมาเที่ยวลาว คนสิมาเที่ยวลาวผ่านทางนี้สิหลายเพราะหยังครับเพราะเขาต้องการบรรยากาศธรรมชาตินั่งเรือข้ามไปนั่งเรือข้ามมาได้มาชม เผ่าภูไทยได้มาชม แก่งหินขันแก่งคันสูงได้มาชมประเพณี ยักษ์ครุ นี่คือสิ่งเหล่านี้ผมว่าต่อไปชานุมานเศรษฐกิจดีแน่นอน เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ เออ เรื่องที่สองครับ เขาเว้าว่าเขาเด้ เขาเว้าว่า บ้านเฮานี่ เป็นหม่องพักยาพะนะ เป็นหม่องพักยายาเสพติด หลายขนาดอยู่บ้านเฮาว่าซั่น ผมเลยว่าบ่แม่นคนชานุมานผมรู้จักดีคือหยังนี่ บ่มี แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ เนี่ยบ่จักเลยแสดงว่าบ้านเฮาบ่มีอีหลี อืม เราจะทำยังไงที่จะทำลายคำพูด ที่ว่า ชานุมานคือที่รับส่งยา เฮาต้องแก้ปัญหาให้ได้ผู้ใดสิแก้ส่วนหนึ่งคือพวกเฮานั่งอยู่นี่ ส่วนหนึ่งคือผมในฐานะที่เป็นตัวแทนนี่นี่ต้องซอยกันเป็นหูเป็นตาซอยกันเป็นปากเป็นเสียงเว้า เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดให้ได้ ยาเสพติดแก้ผู้เดียวว่าได้ครับต้องแก้เริ่มจากครอบครัว จนไปถึงประเทศ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างสิ่งนี้เกิดขึ้นให้ได้เมืองชานุมานจะเป็นเมืองเศรษฐกิจ ที่รุ่งเรืองเป็นชายแดนแห่งเดียวของจังหวัดอำนาจเจริญที่สามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็จะเป็นชายแดนแห่งเดียวที่คนอยากมาเที่ยว ถ้าเบิ้งผมสิพาพี่น้องเฮ็ด แต่ว่าพี่น้องต้องเลือกผมเด้ กับเลือกสองคนนี้เด้ มีคนถามผมว่าเอ้าแล้วสจอีกเขตหนึ่งละว่าซั่น แม่นผู้ใดว่าซั่น คือบ่มีว่าซั่นมีอยู่ครับ ผู้งามๆนั่นล่ะ อืม เพิ่นว่าเพิ่นสิมาฟังพรรคเพื่อไทยเว้าอยู่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาบ่มื้อนี้ ผู้งามๆผู้ใดเบิ่งเอาเด้อคันผู้ใดผู้งามทั้งปะกอทั้ง ทั้งพุ่นน่ะ คันผู้งามเลือกโลดอันดับแรกเลือกคนงามก่อน ซ้ำกันกับเลือกพรรคเพื่อไทยนี่แต่ในรอบ่ เออก็เลือกคนรอก่อนนะผมไปทางใดไทยบ้านมิแต่ว่าว่าห้วยแม่นบ่มาก็สิเอาอยู่นี่เป็นจังไดคือสิเอาข่อยเบิ่งรูปเจ้าแล้วเจ้าคือข้อมูแม่นแล้วว่ามา บ้านเฮาคืออยู่บ่คืออยู่บ่ นี่แล้วผมเลยดีใจได้ไปบ้านไหนก็มิแต่ว่าว่าแม่นบ่มาแม่ก็สิเอาอยู่เด้ เป็นอะไรแม่ ผมไปแถวเมืองแถวหัวตะพานบ่ดอกว่าแถวเฮาเขาเจ้าก็ย่องว่าผมรออยู่หรอกแต่ว่าไปแถวพุ่นแม่นบ่มาก็สิเอาอยู่เด้เป็นหยัง มันคือข้อมูเด้ แม่เราว่ามันเจ้าเป็นพระเอกเด้ว้านี่เรามองดีใจว่าแล้วบ้านเจ้าของสิว่าย่องกันบ่เนาะ รออยู่บ่ บ่ทันมีแฟนได้นี่ มีแต่เมีย แฟนนั่งอยู่นี่เบิดนี่แหละคือแฟนนี่ อยู่บ้านคือเมียอยู่นี่คือแฟนเด้อ พี่น้องครับ ลงเลือกตั้งเที่ยวนี้ พรรคมีความหวัง ประชาชนมีความหวัง หวังว่าพรรคเพื่อไทยสิเขามาแก้ปัญหา เศรษฐกิจคือพี่สมคิดคือพี่ประสบเว้า หวังว่าพี่น้อง ชาวบ้านสิมีอยู่มีกินสิลืมตาอาปากได้ ความหวังเหล่านี้ พอใหญ่ทักษิณเราก็จุดประกายความคิดให้รัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลออกมาเป็นนโยบาย หลายอย่างเพิ่นเว้าไปเบิดล่ะ มีอยู่อย่างหนึ่งผมสิเพิ่มเติม ผู้ใดซื้อเลขแน่ บ้านเฮาบ่ค่อยซื้อเลขเนาะกันเนาะ ซื้อแต่เลขลาวบ่ เลขไทยบ่ซื้อบ่ ผู้ใดซื้อเลขต่อไปครับ ถ้าซื้อเลขพรรคเพื่อไทย เลขพรรคเพื่อไทยคือหยังครับหวยบำเหน็จ หวยบำเหน็จเป็นจังไดฟังเด้อพวกซื้อเลขคันที่เศร้าก็เศร้าถ้าซื้อหวยเพื่อไทย พอเดี๋ยวนี้รัฐบาลกำลังสิออกกฎหมายให้หวยขึ้นมาอยู่บนดินแต่กี้มันอยู่ใต้ดินแม่นบ่ ซื้อย่ำใดมีแต่อันแม่นบ่ เลขร้อยตัวอันหกสิบ ถือตัวไหนถือแต่เลขอันบัดแม่กินบ่มีอันแม่นบ่ ต่อไปหวยเพื่อไทยจะไม่มีอันเอาขึ้นมาไว้บนดินคือพลใหญ่ทักษิณเคยเห็นแต่ก่อน แต่เที่ยวนี้จะต่างจากเที่ยวที่แล้วคือเงินซื้อขันบ่ถือเป็นเงินฝาก ผู้ใดซื้อเทื่อละร้อยมีบ่อยู่นี่ยกมือเบิ่ง อ่าซื้อเทื่อละร้อยมีบ่ มีแต่หลายคนนั่นแม่นบ่ เออขันซื้อเทื่อละเท่าใดก็สั่ง ซื้อห้าร้อยบ่ถือฝากห้าร้อยงวดนี้ ซื้อพันหนึ่งบ่ถือฝากพันหนึ่งงวดนี้ แสดงว่าเดือนนั้นฝากเงินพันห้าเลยเด้ ฝากไว้เด้ พอถือปุ๊บได้แต่เงินถือได้บาท บาทละเจ็ดสิบนี่ล่ะ บาทละสี่ร้อยนี่ล่ะได้แต่เงินถือเงินซื้อฝากไว้ ฝากไว้ บ่มีอัน ซื้อไปจักสองสามปี แม่งเอ้ยสามปีบ่ถือจักบาทกูสิลาออกจากการซื้อเลขบัด ลาออกคือเศร้า ไปลาออกจากโครงการ เขาเอ่นว่าคืนเงินที่ซื้อทั้งหมดให้ บ่มีเสียจักบาทเอาอยู่บ่ นี่เห็นบ่หรือบ่สิว่าเลือกจะบ่พรรคเพื่อไทย เลือกอยู่บ่ เอาเรื่องเดียวกับพ่อเลือกแล้วแม่นบ่ เอาแต่เรื่องซื้อเลขนี่กับพ่อเลือกแล้ว แต่ว่าซื้อเลขลาวกับเลขเวียดนามบ่ได้เด้อ ได้แต่เลขไทยได้แต่เลขไทยเด้อ ได้เดือนละสองงวด ขณะนี้กฎหมายกำลังจะเข้าสู่สภาถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านสภา ถือใจพี่น้องซุ่มซื้อเลขแล้วบ่า ผมนี่แหละว่าผู้หนึ่งบอกว่าพี่น้องผู้อื่นดอกเจ้าของกับพอสมควรอยู่ อ้าว นี่คือนโยบายครับส่วนนโยบายอื่นๆที่ ท่านสมจิตท่านประสบเว้านั่น อันขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละน้ำใสใจจริง ของพี่น้องชาวนุมาน แต่น้ำก็ยังได้กินคะแนนมันซะสิบ่ได้เนาะ มันก็ได้ตัวเนาะแต่ว่าฝากพี่น้องจังซี่ครับว่าพวกเฮาที่มานั่งอยู่นี่นี่ ประมาณผมประมาณโดยสายตาผมแล้วนี่ประมาณ พันคนถ้านั่งร่วมกันนี่สิหลายจะได้แต่ว่ามันนั่งกระจัดกระจายผมว่าอยู่ประมาณพันห้าพันหกร้อยคนนี่ ถ้าเลือกพันกว่าคนนี่บ่ได้เป็นเลย แม่นบ่ครับ บ่ได้เป็นเหตุจังไหนคือเฮาต้องกลับเมื่อต้องไปขยายผลให้ฟังว่า เป็นหยังยังต้องเลือกดะไน ไปมือนี้ได้หยังกันที่บ้านถามพี่น้องถามว่าไปมือนี้ได้หยัง ได้เท่าไหร่ มันสิมีเท่าไหร่นำนี้มันวะเออ เท่าไหร่นี่เฮาจะไปเว้าเพราะเฮาบ่ได้มาเอาเงินเฮามาฟังนโยบาย ได้หยังให้ว่าได้หนึ่งนโยบายว่าต้องเลือกรัฐบาลกลางให้เชื่อมโยงกับรัฐบาลใหญ่ นี่คือแนวใดเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหญ่คือรัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลกลางก็ต้องเป็นรัฐบาลเพื่อไทย นี่แนวใดอันที่หนึ่งเนี่ย ได้อันที่สองได้หยัง พอใหญ่ประสบก็เว่าเรื่องสุขภาพนี่ นโยบายผมเขียนไว้สั้นๆเห็นว่าอยู่ในอยู่ในแผ่นพับหน่อยๆก็มี สุขภาพ การศึกษา เศรษฐกิจต้องดีต้องดีเห็นว่าสามอย่างนี่ต้องดี ยาเสพติดการทุจริตต้องหมดไป นี่คือแนวใด ครับเมื่อนี่ไปเว้าให้พี่ให้น้องผู้บ่ได้มาฟังว่า เอาละถ้าเลือกนายด้านในสิได้นี่ละได้สุขภาพ รวยปันใดคันสุขภาพบ่ดีเอาบ่ เอาบ่ มืออื่นสิมีคนเอามาให้ร้อยล้านแต่ว่าให้นอนอยู่นอนกินเอาบ่ โว้ยมันจะสิสู่บักเตะขาตึงได้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องสุขภาพให้มันดีผมสิพยายามเน้นเรื่องสุขภาพเบิ้งผมนี่ครับนี่ ย่างไปบ้านใดเขาเจ้าถามว่าอายุเท่าใดห้าสิบปลายอยู่บ่ว่าซั่นโอ้ยยิ้มอยู่ แล้วมันดีใจแท้ห้าสิบปลาย น้องไส้บักเบิ้มนั่นน่ะมันเว้าขึ้นห้าสิบปลายจังได้ไก่ตายแล้วเราแปรเจ็ดสิบแล้วตัวโอ้ยหามึงเอกก็บ่อดย่องกูจักเม็ดไปน้ำกันก็ได้ มีแต่ว่าเราไก่ตายแล้วเราแปรเจ็ดสิบแล้วเลยว่าซั่น สุขภาพครับเป็นเรื่องสำคัญคือหนึ่งผมบ่เครียด สองออกกำลัง ย่างในมือละประมาณห้าสิบกิโลย่างอยู่เดี๋ยวนี้เด้ อืม มันเฮ็ดให้เฮากะปี้กะเป๋ากลับเมื่อยามมื้อแลงเมียถามว่าคือบ่จ่อยจักเทื่อย่างหลายจ่อยจังได๋เมื่อฮอดบ้านเมื่อยดึกข้าวเหนียวเบิดเทื่อละติบนอนบัดนี้มันก็ยังอ้วนแหละเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพผมเน้นครับผมสิพาพี่น้องสุขภาพดีโดยมีรพสต ซึ่ง โอนมาอยู่อบจทั้งหมดแล้วนี่แหละคือตัวที่จะช่วยทำเรื่องสุขภาพของพี่น้องให้มันดี ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวอำเภอชานุมาน สิสร้างปาฏิหาริย์สิเฮ็ดให้เกิด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นตัวแทนพี่น้องชาวชานุมานเพราะชานุมานจะเป็นหน้าด่านของจังหวัดอำนาจเจริญในการเปิดประตูเศรษฐกิจสู่ ประเทศเพื่อนบ้านเอาบ่ ห่วยมาเอาคอยถึง เอาคอยไปนี่มันเป็นตะเปิดอยู่บ่เอาอยู่บ่ครับ เออคืออยู่ขันเนาะ คืออยู่เอา ฮ้อนครับพี่น้องก็ฮ้อนผมก็ฮ้อน แต่ว่าผมฮ้อนผมทนได้อยู่เพราะผมยางเบิดมือแต่มือนี้ครับ ผมมา ผมเห็นหน้าเห็นตาพี่น้อง มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความเป็นกันเอง ผมขอบคุณขอบคุณทุกท่านอย่าลืมครับวันที่หนึ่ง เข้าคู่หากาเบอร์หนึ่งเทิงบัตรสีน้ำตาลเทิงบัตรสีเขียวแล้วท่านสิถือรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าเลขมันออกวันที่หนึ่ง แม่นบ่ คันซื้อเลขมือนั่นระวังมันสิอันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผู้ใดบ่คันซื้อเฝ้าไปซื้อเด้อ เลขสิออกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพราะนายกก็เบอร์หนึ่งสจก็เบอร์หนึ่งเขตหนึ่งสจก็เบอร์หนึ่งเขตสองมันก็จบถนตัวแมนบ่ มากาง่ายแต่เนาะ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆขอให้เดินทางกลับ สู่ภูมิลำเนาสู่บ้านสู่เฮือน ด้วยความปลอดภัย เมื่อใดว่างสิไปย่างเล่นน้ำคือเก่า วันที่ ยี่สิบหก ตลาดนี่ล่ะเห็นว่าตลาดบ้านเฮาใหญ่สิมายางตลาดบ้านเฮาอยู่จังพอกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ดนัย